สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิก ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับเนาะ กับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิตินะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับ3ตัวบนนะครับเนาะตัวนี้เป็นสถิติ รัฐบาลไทยเนาะ นะครับก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรา มาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบพระคุณครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับเด่น3ตัวบนเนาะ สถิตินะครับที่งวด วันที่17ที่ผ่านมาเนาะสถิติที่อาจารย์คิดคำนวณก็ไว้ก็ตามนี้เลยเนาะ3ตัวบนออก395 2ตัวล่างออก15นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณเนาะ395นะครับมานะครับ สูตรนี้ก็ยังเดินต่อนะครับสูตรก็จะมีว่านะครับ หลักหน่วยล่างบวกกัน3ครั้งเท่ากับบวก1บวก1บวก1บวก3แล้วก็บวก2นะครับเนาะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดหน้าสูตรก่อนนะครับ นะครับเรามาเริ่มทำการคิดคำนวณสูตรนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนาะ6นะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ6 3 18 18บวก1เป็น19 19บวก1เป็น20 20บวก1เป็น21 21บวก3เป็น24 24บวก2เป็น26นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ3ตัวบนออก994นะครับ2ตัวล่างออก84 3ตัวบนนะครับคือ994สูตรธุรกิจคำนวณนะครับ9กับ4นะครับมาเบิ้ลมาหามจะมาแค่2หลักเท่านั้นนะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ4นะครับบวกกัน3ครั้ง4 3 12 12บวก1เป็น13บวก1เป็น14บวก1เป็น15บวก3เป็น18บวก2เป็น20นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ3ตัวบนออก303 2ตัวล่างออก70นะครับหลัก3ตัวบนคือ303นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณเนาะ3กับ0มาเหมือนเดิมนะครับถ้ามาหาม นะครับจะมาแค่2หลักเท่านั้นนะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับเนาะ 0บวกกันกี่ครั้งก็เท่ากับ0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก3ได้6 6บวก2ได้8นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย3ตัวบนออก6 2 8นะครับ2ตัวล่างออก19นะครับ3ตัวบนนะครับคือ6 2 8นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ6 2 8นะครับมาเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ เราก็ทำการคิดคำนวณจากสูตรเดิมนะครับท่านผู้ชมเนาะ สูตรในการคิดคำนวณนะครับก็เหมือนเดิม9บวกกัน3ครั้ง9 3 27บวก1เป็น28บวก1เป็น29บวก1เป็น30บวก3เป็น33บวก2เป็น35นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมา เลยนะครับเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาล ไทยนะครับ3ตัวบนออก3 9 5 2ตัวล่างออก1 5 3ตัวบนนะครับคือ395นะครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ395มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ5บวกกัน3ครั้ง15บวก1เป็น16บวก1เป็น17บวก1เป็น18บวก3เป็น21บวก2เป็น23นะครับเนาะ โอเคนะครับเราก็จะได้สถิติแล้วนะครับ3ตัวเนาะก็เหมือนเดิมอาจารย์ก็จับให้เป็นแนวทางนะครับ6 7 8 6 7 8 6 7 1 6 7 3 6 8 1 6 8 3 6 1 3แล้วก็7 8 1 7 8 3 7 1 3แล้วก็8 1 3นะครับเนาะ สถิติ รัฐบาล ไทย เด่น3ตัวบนนะครับ วันที่ 1-02-2564 นะครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอฝากนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมเนาะคลิปการคลิปนนในวันนี้เนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ โอเคก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอจบการนำเสนอนะครับคลิปการคลิปโนนแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ เด่น 3 ตัวบนนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ